เช้าอากาศร้อนจัดที่ค่ายจักรพันดิ เสียงเป่านกหวีดดังไปทั่วบริเวณทหารเดินสวนสนามกันอย่างมีระเบียบ แต่ตรงประตูหน้าบรรยากาศต่างออกไป จ่าสมบัติทหารยามร่างใหญ่กำลังยืนกอดอกสูบบุหรี่ด้วยสีหน้าเบื่อหน่าย ข้างๆมีเพื่อนเวรยามอีกคนสิบตรีอำนวยยืนคุยเล่นอยู่ สมบัติเบื่อจริงเวรเช้าไม่มีสาวๆผ่านเลยสักคน อำนวยฮ่าฮ่าเอ็งอยากดูคนสวยเหรอนี่มันค่ายทหารไม่ใช่ตลาดนัด ทั้งคู่หัวเราะเสียงดัง ทันใดนั้นหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินมาจากถนนฝั่งตรงข้าม เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีซีดกางเกงขายาวธรรมดาสะพายกระเป๋าผ้าขาดขาดและถือขวดน้ำเก่า เหงื่อไหลตามหน้าผากแต่สายตายังนิ่งสงบ เธอเดินมาหยุดตรงหน้าประตูค่าย หญิงสวัสดีค่ะป้าขอเข้าไปเยี่ยมคนรู้จักในค่ายหน่อยได้ไหมจ๊ะ จ่าสมบัติกวาดตามองตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนทำหน้าหยัน สมบัติที่นี่ไม่ใช่ที่ให้ใครเข้าได้ง่ายๆหรอกนะป้าที่นี่เขตทหารเข้าได้ต้องมีบัตร หญิงป้ามาไม่นานหรอกแค่มาดูบางอย่างเฉยๆสมบัติบางอย่างฮึดป้าไม่เห็นเหรอว่าแต่งตัวซอมซ่อขนาดนี้ใครจะให้เข้า อำนวยหัวเราะเบาๆแล้วกระซิบ สงสัยคนบ้ามาขอทานแน่เลย หญิงคนนั้นไม่พูดอะไร เธอมองไปรอบๆเห็นขวดพลาสติกและกระดาษปลิวอยู่หน้าทางเข้า เธอก้มลงเก็บมันขึ้นมาวางใส่ถังขยะที่อยู่ใกล้ๆสมบัติหัวเราะเศร้าป้าทำอะไรน่าจะสมัครเป็นแม่บ้านเหรอ หญิงเงยหน้าขึ้นช้าๆรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า น้ำเสียงของเธออ่อนโยนแต่หนักแน่น หญิงฐานทัพที่ดีต้องสะอาดทั้งพื้นที่และหัวใจของคนเฝ้าประตูด้วยนะลูก คำพูดนั้นทำให้จ่าสมบัติกับอำนวยนิ่งไปชั่วขณะ อากาศเหมือนจะเงียบลงทันที สมบัติขมวดคิ้วเศร้าป้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงจะมาสอนทหารอย่างฉันเหรอ หญิงไม่หรอกจะป้าแค่พูดในสิ่งที่เห็น หญิงคนนั้นหันหลังเตรียมจะเดินออกไป แต่ก่อนจะก้าวพ้นประตูเธอหันกลับมามองอีกครั้ง สายตาเธอนิ่งและลึกราวกับมองทะลุใจของคนตรงหน้า หญิงดูแลประตูให้ดีนะลูกเพราะบางครั้งคนที่ผ่านเข้ามาอาจไม่ธรรมดาอย่างที่เห็น พูดจบเธอเดินจากไปช้าๆปล่อยให้จ่าสมบัติยืนอ้าปากค้างไม่เข้าใจว่าหญิงคนนั้นพูดอะไร อำนวยพูดแปลกๆเนอะป้าแก่คนนั้น สมบัติบ้าแน่ๆแถมแต่งตัวอย่างกับคนจรจัดห้าห้า เขาหัวเราะเสียงดังอีกครั้ง แต่กล้องตัดภาพไปที่หญิงคนนั้น เธอหยิบโทรศัพท์เครื่องเล็กจากกระเป๋าผ้า กดเบอร์ที่มีชื่อขึ้นว่าพันเอกอนุชา หญิง เสียงเรียบเศร้า เตรียมประชุมฉุกเฉินที่ค่าย ฉันจะไปตอนบ่าย เสียงฝีเท้าเธอหายไปกับลม กล้องซูมที่ใบหน้าของเธออีกครั้ง แววตาแข็งกร้าวเยือกเย็นพร้อมแววของอำนาจที่ถูกซ่อนอยู่ ตัดภาพตัดจบด้วยเสียงประกาศจากลำโพงค่าย ขอให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมรับการตรวจเยี่ยมจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง เสียงประกาศนั้น คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด หลังหญิงคนนั้นเดินจากไป จ่าสมบัติกับสิบตรีอำนวยยังคงหัวเราะไม่หยุด สมบัติเห็นไหมล่ะคนพวกนี้แหละตัวป่วนค่ายชอบมาอ้างโน่นนี่ อำนวย แต่เมื่อกี้ป้าพูดแปลกนะเหมือนคนรู้เรื่องในค่ายดีเลย สมบัติ เฮ้อจะรู้อะไรคนแก่บ้านนอก ถ้าฉันเป็นผู้พันจะให้จับมันออกไปให้หมด เขาเตะกระป๋องเปล่าทิ้งไปข้างทาง หัวเราะเสียงดังอย่างไม่ใส่ใจ แต่กล้องจับให้เห็นหญิงคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกลนัก เธอยังอยู่ตรงข้างถนนมองภาพทั้งหมดด้วยสายตาเยือกเย็น เธอก้มลงเก็บกระป๋องที่เขาเตะทิ้งแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ เสียงปลายสายเป็นชายหนุ่มที่พูดด้วยความเคารพ เสียงชาย ครับท่านมีอะไรให้ผมรับคำสั่งหรือไม่ครับ หญิง ฉันอยากให้เตรียมตรวจค่ายวันนี้ เสียงชาย ครับผม ผมจะรายงานพันเอกอนุชาทันที หญิงกดวางสายอย่างใจเย็น เธอเงยหน้ามองป้าย ค่ายจักรพันดิ ริมฝีปากขยับพูดเบาๆ ฐานทัพดีต้องสะอาดทั้งหัวใจจริงๆสินะ ด้านในค่าย เสียงโทรศัพท์ในห้องบัญชาการดังขึ้นอย่างเร่งรีบ พันเอกอนุชา หยิบขึ้นรับพลางยืดตัวตรงทันที อนุชา ครับ ใครนะครับจะมาเยี่ยมท่านพลตรีหญิงสินา วันนี้เหรอครับ เขาชะงักน้ำเสียงเริ่มสั่น ภายในห้องเงียบกริบ นายทหารคนอื่นๆมองหน้ากันด้วยความตกใจ อนุชา ครับ ครับท่านผมจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมภายในชั่วโมงนี้ เขาวางสายแล้วตะโกนเรียกเวรสื่อสาร ประกาศด่วน เตรียมแถวต้อนรับระดับสูงภายในหนึ่งชั่วโมง เสียงลำโพงค่ายดังขึ้นไปทั่วบริเวณ ขอให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมรับการตรวจเยี่ยมจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ทหารทุกนายรีบขยับตัววิ่งเก็บกวาดพ่นน้ำล้างรถและจัดระเบียบพื้นที่ จ่าสมบัติได้ยินประกาศก็ดีใจเพราะคิดว่าเป็นโอกาสจะได้โชว์ความเท่ สมบัติ ยิ้มเศร้า เออดีเลยเดี๋ยวเจอผู้ใหญ่จะได้โชว์ว่าเวรยามอย่างฉันมันก็สำคัญ อำนวย แต่ประกาศบอกว่าพลตรีหญิงณเองเคยเห็นไหม สมบัติ พลตรีหญิงเหรอ คงแก่ๆหน่อยและทหารหญิงก็ไม่ต่างจากพวกแม่บ้านหรอก คำพูดนั้นหลุดออกมาง่ายๆแต่เต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง อำนวยถึงกับส่ายหน้า อำนวยพูดดีๆหน่อยสมบัติระดับนั้นไม่ใช่เล่นๆนะ สมบัติห้าก็พูดความจริงไม่เห็นจะน่ากลัวอะไรเลย เขาหัวเราะอีกครั้งโดยไม่รู้ว่า หญิงที่เขาดูถูกเมื่อเช้าคือพลตรีหญิงสินาคนเดียวกัน เวลาผ่านไปไม่นาน รถยนต์ทหารหลายคันแล่นเข้าสู่ค่าย เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นพร้อมทหารระดับสูงลงมายืนเรียงแถว จ่าสมบัติรีบจัดเครื่องแบบของตนให้เรียบร้อยหวีผมหน้ากระจกเล็กๆสมบัติวันนี้ฉันจะทำให้ผู้พันเห็นว่าฉันคือทหารยามที่เข้มแข็งที่สุดในค่าย อำนวยขอให้พูดให้น้อยลงหน่อยก็ดีเดี๋ยวจะเดือดร้อน กล้องแพนไปที่ถนนทางเข้า ฝุ่นสีเทาลอยขึ้นช้าๆเมื่อรถคันหรูสีดำคันหนึ่งแล่นเข้ามา ทหารทุกนายรีบยืนตรงทำความเคารพ สมบัติกระซิบเศร้านั่นเหรอพลตรีหญิง เขายกมือขึ้นบังแสงมองไปยังประตูรถที่กำลังเปิดออกช้าๆภาพหญิงในเครื่องแบบทหารเต็มยศ ใบหน้าเธอสงบนิ่งแววตาคมและเยือกเย็น เธอคือคนเดียวกับหญิงที่เขาไล่เมื่อเช้า เสียงหัวใจของสมบัติเต้นแรง อำนวยเบิกตากว้างสุดขีด จ่าสมบัติอ้าปากค้างมือสั่นเล็กน้อย สมบัติพึมพำเศร้าไม่เป็นไปได้ยังไง เสียงดนตรีพื้นหลังค่อยๆดังขึ้น กล้องค่อยๆซูมเข้าที่ใบหน้าของพลตรีหญิงศิศินา เธอเหลือบมองประตูค่าย ก่อนยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย บางทีคนที่เฝ้าประตูอาจต้องเรียนรู้ว่าการพูดมันสำคัญแค่ไหน จบตอนด้วยเสียงกลองทหารดังตุ้มตุ้มตุ้มและตัดภาพดำ เสียงโทรศัพท์ในห้องบัญชาการดังขึ้นต่อเนื่อง พันเอกอนุชาหัวหน้าค่ายจักรพรรดิรีบคว้ามารับด้วยน้ำเสียงสุภาพ อนุชาครับผมใครนะครับท่านพลตรีหญิงสินา สีหน้าเขาเปลี่ยนทันทีจากนิ่งกลายเป็นซีดเผือด เขายืนตรงแทบจะทันทีก่อนหันไปสบตากับนายทหารอีกคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆอนุชายืนยันนะครับท่านจะมาวันนี้เหรอครับ เสียงปลายสายใช่ท่านกำลังเดินทางไปค่ายจักรพรรดิคาดว่าจะถึงในหนึ่งชั่วโมง มือของอนุชากำโทรศัพท์แน่น เขากลืนน้ำลายแล้วตอบด้วยเสียงหนักแน่น อนุชารับทราบครับผมจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมที่สุด เขาวางสายก่อนหันไปตะโกนด้วยเสียงดังก้อง ทุกหน่วยเตรียมแถวต้อนรับระดับสูงภายในหกสิบนาที ทำความสะอาดพื้นที่ตรวจเครื่องแบบตรวจยามหน้าประตูให้พร้อม เสียงลำโพงค่ายประกาศซ้ำ ขอให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมรับการตรวจเยี่ยมจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงท่านพลตรีหญิงสินา ทันใดนั้นทั้งค่ายก็พลิกจากความเงียบเป็นความวุ่นวาย ทหารหลายสิบนายรีบวิ่งขัดพื้นล้างรถล้างถนนและจัดแถวซ้อมเคารพ เสียงรองเท้าทหารกระทบพื้น ตึง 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 ก้องไปทั่ว ขณะเดียวกัน ที่ป้อมยามหน้าจ่าสมบัติยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขายังคงนั่งเอนหลังบนเก้าอี้ไม้กินกาแฟในกระป๋องพลางคุยกับอำนวย สมบัติ เอ็งได้ยินประกาศไหม บอกว่าจะมีคนใหญ่คนโตมาเยี่ยมค่าย อำนวย เออสิเขาบอกว่าท่านพลตรีหญิงชื่อศศินากำลังจะมา สมบัติ หัวเราะเศร้า ฮ่าฮ่าพลตรีหญิงเหรอ ฉันว่าเดี๋ยวก็แก่ๆครึมๆเหมือนแม่ฉันแหละ เขายกแก้วกาแฟขึ้นจิบแล้วพูดต่ออย่างมั่นใจ สมบัติ ฉันเป็นยามที่ดีที่สุดในค่ายไม่มีใครกล้าว่า ต่อให้ผู้พันมาก็ต้องชมฉันเรื่องวินัยแน่ อำนวย พูดเบาๆหน่อยสิเดี๋ยวใครได้ยิน แต่สมบัติไม่สนใจ เขายังพูดต่อพลางหัวเราะเยาะ สมบัติ เมื่อเช้าป้าแก่คนนั้นหน้าขำจะตาย เดินมาทำท่าผู้ดีจะเข้าไปในค่าย ฉันไล่สหัวหมุนห้าห้า แกควรเห็นหน้าป้านั่นตอนโดนด่านะ อำนวยหัวเราะฝืนๆ แต่ยังรู้สึกแปลกๆกับคำพูดของหญิงคนนั้นเมื่อตอนเช้า ฐานทัพดีต้องสะอาดทั้งพื้นที่และหัวใจของคนเฝ้าประตู เขามองสมบัติแล้วพูดเบาๆ อำนวย ฉันว่าคำพูดป้านั่นมันดูมีน้ำหนักแปลกๆนะสมบัติ สมบัติ น้ำหนักอะไรล่ะแค่คนแก่พูดสวยๆไปงั้นเองฮ่าฮ่าในขณะนั้นเอง เสียงรถทหารจากด้านในเริ่มดังขึ้น นายพันใหญ่อนุชาขับออกมาที่หน้าประตูด้วยสีหน้าตึงเครียด อนุชา จ่าสมบัติ นายเฝ้าประตูอยู่ใช่ไหม สมบัติ ครับผู้พัน พร้อมรับคำสั่งครับ ยืนตัวตรงทันที อนุชา อีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงท่านพลตรีหญิงสินาจะมาถึง นายต้องระวังคำพูดและท่าทีให้ดีเธอคือผู้บังคับบัญชาระดับสูงสุดของเรา สมบัติพยักหน้าแบบไม่ค่อยใส่ใจนัก สมบัติ ครับผมผมรับทราบครับ แต่พอรถของอนุชาขับออกไปเขาก็หันมาพูดกับอำนวยอีก สมบัติ พลตรีหญิงอะไรก็แค่ตำแหน่งหรูๆผู้หญิงคงไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก อำนวยถอนหายใจเศร้า เอ็งนี่มันปากจริงๆนะสมบัติระวังไว้เถอะ เวลาเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องยนต์จากไกลๆดังขึ้น รถจี๊ปทหารสีดำเงาแล่นตรงมายังประตูค่าย ทหารหลายคนเริ่มเรียงแถวเคารพ สมบัติยืนประจำตำแหน่งแต่ยังคงมีรอยยิ้มล้อเล่นบนหน้า สมบัติกระซิบเศร้า สงสัยผู้ใหญ่จะชอบโชว์หน้าดูเลยนะเนี่ย รถค่อยๆจอดตรงหน้า ประตูรถเปิดออก หญิงในเครื่องแบบเต็มยศก้าวลงมาอย่างสง่างาม ใบหน้าเธอดูคุ้นตาเหลือเกิน แววตานิ่งเยือกเย็นแต่แฝงอำนาจ สมบัติอ้าปากค้าง อำนวยแทบหยุดหายใจ สมบัติเสียงสั่นเศร้าไม่ไม่นะป้าคนนั้น กล้องค่อยๆซูมเข้าที่ใบหน้าของพลตรีหญิงศิศินา รอยยิ้มบางๆของเธอปรากฏขึ้น เรามาพบกันอีกครั้งทหารยามผู้กล้าพูด เสียงดนตรีทหารก้องขึ้นช้าๆตัดภาพที่ใบหน้าของสมบัติซีดเผือด ก่อนจบตอนด้วยเสียงประกาศในลำโพง ขอให้ทุกนายให้เกียรติผู้บังคับบัญชาอย่างสูงสุด ทันทีที่พลตรีหญิงสินาลงจากรถจี๊ปหรูทั้งคันสะท้อนแสงแดดยามบ่ายจนทุกสายตาต้องหันมามอง เสียงสั่งการจากนายพันใหญ่ดังลั่นทำความเคารพทั้งกอง ทหารทุกนายยืนตรงอย่างพร้อมเพรียงเหลือเพียงจ่าสมบัติที่ยืนนิ่งเหมือนโดนสาป พลตรีหญิงศิศินาก้าวเข้ามาช้าๆสายตาคมดุจมีดมองตรงไปที่เขา รอยยิ้มอ่อนๆที่เธอเคยมีตอนเช้าหายไปเหลือเพียงสีหน้าที่เต็มไปด้วยอำนาจและศักดิ์ศรี เมื่อเช้าเธอเป็นคนบอกให้ฉันออกไปจากค่ายใช่ไหม เสียงของเธอเรียบแต่ทุกคำเหมือนค้อนเหล็กกระแทกใจจ่าสมบัติ เขารีบคุกเข่าพร้อมเสียงสั่นค่ะขอโทษครับผมไม่รู้ว่าท่านคือศศินามองนิ่งก่อนพูดเพียงว่า ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าใครเป็นใครแค่รู้ว่าทุกคนสมควรได้รับความเคารพก็พอแล้ว นายพันใหญ่ได้แต่ยืนนิ่งเหงื่อซึมทั่วหน้า บรรยากาศหน้าค่ายเต็มไปด้วยความอึดอัดและนี่คือจุดเริ่มต้นของบทเรียนครั้งใหญ่ที่ทั้งค่ายจะไม่มีวันลืม เสียงของพลตรีหญิงสินาก้องกังวานทั่วลานหน้าค่าย ทุกคนเงียบสนิทราวกับลมหายใจถูกกลืนหายไปพร้อมคำพูดของเธอ เครื่องแบบนี้เป็นเพียงผ้าที่คลุมกายเธอกล่าวพลางมองไปยังทหารทั้งแถว แต่สิ่งที่ทำให้เรายืนอยู่ในฐานะทหารคือหัวใจที่มีเกียรติ จ่าสมบัติพยายามก้มลงกราบแต่ศศินายกมือห้าม อย่ากราบฉันถ้าหัวใจเธอยังไม่เคารพคนอื่น น้ำเสียงนั้นทั้งอ่อนโยนและทรงพลังจนทุกคนสถาน นายพันใหญ่ได้แต่มองภาพตรงหน้าอย่างหนักใจเพราะรู้ดีว่าเหตุการณ์นี้จะกลายเป็นบทเรียนที่ทั้งค่ายต้องจดจำศศินาเดินผ่านไปช้าๆทิ้งไว้เพียงความเงียบและความละอายที่ปกคลุมหัวใจของชายผู้เคยดูถูกเธอ หลังจากเหตุการณ์เงียบงันผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีพลตรีหญิงสินาก็หันไปสั่งการด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบแต่หนักแน่น พักงานจ่าสมบัติหนึ่งเดือนให้เขาอยู่ช่วยงานแม่บ้านทำความสะอาดทุกมุมของค่าย คำสั่งนั้นทำให้ทุกคนในลานฝึกถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ บางคนมองหน้ากันด้วยความตกใจแต่ไม่มีใครกล้าพูดสักคำ นายพันใหญ่เพียงรับคำครับผมแล้วส่งสัญญาณให้ลูกน้องนำอุปกรณ์ทำความสะอาดมาให้ วันต่อมา ภาพของจ่าสมบัติที่เคยวางอำนาจกลับต้องกวาดพื้นเก็บขยะล้างห้องน้ำอยู่กลางแดดร้อนจัด เหงื่อไหลเต็มหน้าแต่เขาไม่บ่นแม้แต่น้อยเพราะทุกครั้งที่เหนื่อยเขาจะนึกถึงคำพูดของศศินา ศักดิ์ศรีของคนไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบแต่อยู่ที่ใจที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ทหารหนุ่มหลายคนที่เคยหัวเราะเยาะคนอื่นพากันเงียบลงและเริ่มช่วยกันทำงาน บางคนถึงขั้นเดินมาขอโทษจ่าสมบัติที่เคยหัวเราะด้วยเพราะรู้ว่าความอวดดีของตัวเองอาจทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว ตอนเย็นศศินาเดินตรวจค่ายอีกครั้งเธอเห็นจ่าสมบัติยืนเก็บเศษใบไม้ด้วยสีหน้าตั้งใจ เธอเพียงยิ้มบางๆแล้วพูดเบาๆว่า ดีมากนี่แหละทหารตัวจริง วันนั้นทั้งค่ายเงียบสงบไม่มีเสียงบ่นไม่มีเสียงหัวเราะเยาะใครอีก เพราะทุกคนต่างเรียนรู้ว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำอาจทำลายศักดิ์ศรีของคนได้ และการเคารพคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ายศหรือดาวบนบ่า ChatGPT can make หลายวันผ่านไปตั้งแต่จ่าสมบัติถูกลงโทษให้ช่วยทำความสะอาดค่ายบรรยากาศของฐานทัพจักรพรรดิก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เสียงหัวเราะเยาะที่เคยดังหน้าประตูค่ายเงียบหายไปเหลือเพียงเสียงไม้กวาดกับเสียงรองเท้าทหารที่ก้าวอย่างมีจังหวะ ทุกเช้าจ่าสมบัติจะตื่นก่อนใครกวาดลานฝึกล้างห้องน้ำและช่วยแม่ครัวหุงข้าวโดยไม่บ่นแม้แต่น้อย ทหารคนอื่นๆมองเขาด้วยความประหลาดใจจากชายที่เคยปากจัดดูถูกทุกคนกลับกลายเป็นคนที่พูดเพียงคำว่าครับและขอบคุณ วันหนึ่งเพื่อนทหารที่เคยหัวเราะเยาะถามเขาเบาๆจากไม่เหนื่อยเหรอทำแบบนี้ทุกวันเลยนะ สมบัติยิ้มบางๆก่อนตอบ เหนื่อยสิแต่ฉันเพิ่งเข้าใจว่าการรับใช้ค่ายไม่ใช่เรื่องของเกียรติยศภายนอกมันคือหน้าที่ที่เราต้องทำด้วยใจ เขามองไปที่สนามฝึกซึ่งสะอาดจนเห็นเงา เมื่อก่อนฉันดูถูกคนที่ไม่มีเครื่องแบบสวยๆแต่ตอนนี้รู้แล้วคนที่ดูธรรมดาอาจมีเกียรติที่สุดในโลก คำพูดนั้นถูกส่งต่อไปทั่วค่ายเหมือนลมเย็นที่พัดผ่านใจของทุกคน แม้บทลงโทษของเขายังไม่จบแต่ไม่มีใครมองจ่าสมบัติแบบเดิมอีกต่อไป จากทหารปากร้ายเขากลายเป็นแบบอย่างของความอ่อนน้อมที่ใครๆก็เริ่มเคารพอย่างจริงใจ หนึ่งเดือนผ่านไปฐานทัพจักรพรรดิเปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้ ลานฝึกสะอาดเป็นระเบียบโรงอาหารไม่มีขยะซุกอยู่มุมใดเลยทุกคนทำงานด้วยรอยยิ้มและความสามัคคี เช้าวันนั้นรถจี๊ปสีดำเงาวับแล่นเข้ามาหน้าค่ายอีกครั้ง เสียงประกาศจากทหารเวรดังขึ้นพลตรีหญิงสินามาเยี่ยมค่าย ทุกคนรีบเข้าแถวตรงทันทีแต่ครั้งนี้ไม่มีใครรู้สึกหวาดกลัวกลับเต็มไปด้วยความเคารพจากใจจริง ศศินาก้าวลงจากรถด้วยสีหน้านิ่งสงบเหมือนเดิม สายตาเธอมองไปยังลานกว้างเห็นจ่าสมบัติกำลังกวาดพื้นอยู่ตรงมุมรั้ว เหงื่อไหลเต็มใบหน้าแต่สีหน้าเต็มไปด้วยความภูมิใจในงานของตน ศศินาเดินเข้าไปใกล้ก่อนพูดเบาๆแต่ชัดเจน ดีมากนายเข้าใจความหมายของคำว่าทหารแล้ว จ่าสมบัติรีบทำความเคารพดวงตาแดงคลอ ขอบคุณครับท่านผมสัญญาว่าจะไม่ลืมบทเรียนนี้จนวันตาย ศศินายิ้มบางๆอย่าพูดถึงวันตายแต่จงใช้ทุกวันของชีวิตเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของทหารให้ค่ายนี้ภูมิใจ เสียงลมพัดเบาๆพลันทุกคนยืนตรงแน่นด้วยหัวใจที่แน่วแน่ เพราะพวกเขารู้แล้วว่าเครื่องแบบไม่ได้ทำให้เป็นทหาร แต่หัวใจที่ซื่อสัตย์และอ่อนน้อมต่างหากที่ทำให้เป็นผู้พิทักษ์ชาติอย่างแท้จริง วันสำคัญของค่ายจักรพรรดิมาถึงพิธีสวนสนามประจำปีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ธงชาติไทยโบกสะบัดกลางลานกว้างเสียงดนตรีทหารดังก้องไปทั่วอากาศ แถวทหารเดินอย่างพร้อมเพรียงสะท้อนระเบียบวินัยและความสามัคคีที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ครั้งนั้น เมื่อถึงช่วงสำคัญพลตรีหญิงสินาก้าวขึ้นแท่นพิธี เธอยืนอย่างมั่นคงมองไปยังเหล่าทหารทุกนายด้วยสายตาเปี่ยมศรัทธา ก่อนจะเอ่ยคำพูดที่ตรึงใจทุกคนในค่าย อย่าดูถูกใครเพียงเพราะเขาไม่ได้สวมเครื่องแบบสวยๆ เพราะเกียรติของทหารอยู่ในหัวใจไม่ใช่ดาวบนบ่า เสียงปรบมือดังก้องสะท้อนทั่วลาน หลายคนมีน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัวโดยเฉพาะจ่าสมบัติที่ยืนอยู่แถวหน้า วันนี้เขาไม่ได้ยืนในฐานะผู้ถูกลงโทษอีกต่อไปแต่ในฐานะทหารผู้เรียนรู้คุณค่าของศักดิ์ศรี เมื่อพิธีจบลงกล้องค่อยๆเคลื่อนไปที่ใบหน้าของเขา จ่าสมบัติยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิดวงตาแน่วแน่เต็มไปด้วยความเคารพและสำนึก เสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้นพร้อมภาพตัดปิดฉาก ศักดิ์ศรีของคนเริ่มต้นจากการเคารพผู้อื่น และเติบโตขึ้นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะถ่อมตน ภาพธงชาติสะบัดแรงท่ามกลางแสงอาทิตย์ ก่อนจอค่อยๆมืดลงพร้อมข้อความสุดท้ายปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เกียรติของทหารคือหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และมนุษยธรรมไทย